คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งไหมฮะที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้
ครับ
หรือแพ้อะไรง่ายๆมันจะเป็นผดผื่นคันมันจะแบบว่าไม่มีความสุขเลยมันแพ้ง่ายเหลือเกิน
อืม
วันนี้ผมมีตัวช่วยมาฝากนี่ฮะตั้งใจฟังเลยพลูคาวพลัสตาพ่อทองชิดนะเขาจะช่วยยังไงอ่ะเดี๋ยวพูดคุยกันหน่อยนะฮะกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับคุณแคทณัฐนันท์บัวใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บคุณแคท นี
เอาจริงนะปัญหาเรื่องนี้
่อะ ครับ
คนไทยเป็นเยอะมาก
อาใช่
ภูมิแพ้เนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ผมก็เป็น
อืม
นะฮะ
ค่ะแคทก็เป็นเหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความให้ฟังก่อน
ครับ
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยแคทเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย
ครับ
ใช้ชีวิตคือลำบากมากค่ะ เวลาที่เราเจอฝุ่นควัน เจอมลพิษต่างๆหรือแม้กระทั่งเจอฝนค่ะผดผื่นก็คือมาเต็มละ
ครับ อา โอ้โฮ
คือใช้ชีวิตลำบากจริงๆค่ะ
เนาะ
คือ
มันต้องแบบระวังจนแบบ
ใช
เออเพราะว่าค่นที่แพ้
โทษที
กังวลไปหมดค่ะ
นี่แพ้เยอะมากๆนะ
คือบางคนถึงขั้นหมั่นไส้อ่ะ
เอ
<chuckles> จริง
อๆ
ระวัง
ค่ะ
คือเขาไม่เข้าใจเราหรอก
แค่อากาศเปลี่ยนแปลงนิดเดียวก็ไปแล้ว
เออ
โอ
ผื่นมาเต็มตัว
้
แล้วพอยิ่งเราโตขึ้นนะคะต้องทำงานสายอีเวนท์ที่ต้องใช้
ครับๆอืม
ครับ
หน้าตาผิวพรรณเวลาไปเจอผู้คนอะไรเงี้ย คือที่ผ่านมาเราก็แก้ปัญหาแบบง่ายๆ
โอ้
basic เลยคือ ซื้อยาแก้แพ้มาทานค่ะแต่การซื้อยาแก้แพ้มาทานเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเราทานแล้วเราจะรู้สึกง่วง
ครับๆ อา
ซึมตลอดไม่ fresh
ครับ
ที่สำคัญเลยค่ะ เวลาที่เราไปทำงานหน้างานโอ้โห บางทีมันก็รู้สึกคันอดไม่ได้ก็จะมีการเกา
เออ
ใช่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 
พอเกาแล้วก็จะเสียบุคลิกค่ะทางทีมงานก็จะมี
ครับ
feedback กลับมาว่า เฮ้ย ยืนนิ่ง ๆ หน่อยสิ เกาตลอดเลยมันไม่ได้นะมัน
เออ ตอนนี้อยู่หน้างานนะ
ครับ
อา
ใช่ มันเสียมากค่ะ
ครับๆ
คือเมื่อก่อนเราก็จะโฟกัสแค่เรื่องของการทำงาน การดูแลที่บ้านจนแบบไม่ได้แบบสนใจเรื่องตัวเองเลย
ครับ
ครับ
พอมี feedback กลับมาแบบนี้เราก็รู้สึกโหใจเสียเลยค่ะ มันเป็นหน้าที่การงานด้วย
อืม
ก็เลยเริ่มศึกษาเลยเนาะ
เริ่มศึกษาเริ่มปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจริงจังเลยค่ะ
ครับ
ครับ พอเริ่มศึกษาปุ๊บเป็นยังไง
อืม
ก็มีการใช้สเตียรอยด์ด้วยใช้ยาทายาฉีดด้วย
ครับ
แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้น แคทก็เลยพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ จนไปเจอแบรนด์หนึ่งที่เขาใช้สมุนไพรเป็นหลักก็คือตัวพลูคาวเนี้ย
เอ
อ๋อ
ซึ่งจะเป็น
อดีดีดี
พลูคาว
สมุนไพรที่ดังมากๆนะคะบางท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าผักคาวตอง
ครับ
ครับ
เขาก็จะมีสรรพคุณที่ดีหลายอย่างเลยค่ะ
อืม
มีงานวิจัยรองรับออกฤทธิ์แบบร้อนด้วย
ครับ
อา
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า เอ๊ะ โรงงานผลิตเขาเป็นยังไง งานวิจัยเขาเป็นยังไง
ครับ
เลขที่จดแจ้งโอเคไหมจนเรามั่นใจก็เลยเปิดใจทานค่ะ
อ๋อ อะ ถ้าผมถามว่าพลูคาวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสมุนไพรเนี่ยนะครับที่บอกว่ามีฤทธิ์ที่สามารถช่วยได้
เออ
หลายอย่างเลยค่ะใช่
ในหลายอย่าง มีอะไรบ้างครับ
โหก็แบบสร้างภูมิคุ้มกันได้นะคะทำให้แบบร่างกายเรา ปรับตัวได้ดีขึ้นใครที่บอกว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยลองหาข้อมูลได้
ครับ
ซึ่งสรรพคุณคือเยอะแล้วก็รอบด้านมากๆ
อืม
เป็นสมุนไพรไทยที่ได้รับการยอมรับจริงๆค่ะ
โอ้ ครับ
แล้วนอกจากนี้ในกระปุกนี้เขาก็ยังมีสารสกัดอย่างอื่นอีกด้วยนะคะ
ครับ
อืม
อย่างเช่น สารสกัดจากกระชายขาวนะคะ สารสกัดจากขมิ้นค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นพวกใบบัวบก ตลอดไปจนถึงกลุ่มวิตามินอย่างพวกซิงค์ด้วย ก็เลยจะช่วยได้เยอะมากๆ
อ๋อ
ใครที่แบบร่างกายรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเป็นเหมือนแคท คือผิวแพ้ง่ายแพ้ไปหมดเนี้ยลองเปิดใจทานได้ค่ะ
ก็คือก่อนที่คุณแคทจะปล่อยสู่ตลาดเนี่ยทดลองกับตัวเองมาก่อนแล้ว
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
ทดลองมานานขนาดไหนฮะ
อืม
ก็น่าจะปีกว่าแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้ทานปีกว่าเลย
จนมั่นใจอะนะ
จนมั่นใจแล้วค่ะ
อา
และตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็ได้รับรางวัลการันตีด้วยนะคะเป็นรางวัล
ครับ
SQC Award 2024 ค่ะ หรือว่ารางวัลสุดยอดธุรกิจยอดเยี่ยมนั่นเอง
อุ้ยเหรอโอ้
อ๋
ใช่ค่ะ
รางวัลนี้ไม่ได้ว่าจะได้ง่ายๆนะ
อ เออ
ใช่ค่ะก็
โอ้โห
ได้รับรางวัลมาด้วย
รู้สึก
โอ้
ภูมิใจ
นะครับเป็นการกา
นี่นะฮะ
มาก
รันตีถึงคุณภาพของสินค้าอีกด้วยนะครับ
ๆแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนะคะ จะเป็นรางวัล Branding Award 2024 ด้วยค่ะเป็นรางวัลสุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยค่ะ
ครับ
นี่
ทีนี้มาพูดถึง feedback กันบ้างพอลูกค้าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือชอบมาก อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองเปิดใจไปใช้ดูนะคะ หรือว่าไปดูคอมเมนต์จากในเพจของเราก่อนก็ได้ คือตอนนี้หลายๆคนบอกว่า โอ้โห ต้องขอบคุณสมุนไพรไทย แล้วก็ขอบคุณสูตรของเราจริงๆค่ะที่
ครับ
ครับ
คิดค้นขึ้นมาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
อืม
แล้วก็มางานในครั้งนี้นะคะแบบเป็นอีเวนต์พิเศษเลยของแบรนด์เราเลยก็ว่าได้ค่ะที่ได้มาอยู่ในรายการ
ครับ ครับ
ZAAB TODAY นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันด้วยค่ะสำหรับ
ครับ
100 สายแรกนะคะ ที่โทรเข้ามาแล้วจองสิทธิ์กับเราค่ะ
ครับ
เราจัดให้แบบพิเศษเลยนะคะ ตอนนี้ปกติเราขายที่กระปุกละ 390 บาทนะคะ แต่ตอนนี้จัดให้เลยค่ะ ซื้อ 1 แถม 1 ในราคากระปุกละ 390 บาท ซื้อ 2 แถม 2 นะคะ ในราคาเซ็ตละ 690 บาท หรือว่าจะซื้อแบบ 3 แถม 3 ก็จะคุ้มขึ้นมาอีก เพราะว่าคุณจะได้ทั้งพลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดนะคะ ไป 6 กระปุกด้วยกัน แล้วก็จะได้สบู่พลูคาวเราด้วยค่ะ ไปอีก 1 ก้อ่น
นี
ครับ
ซึ่งอันนี้เขาจะช่วยบำรุงจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมคะแต่ว่าตัวสบู่เนี่ยก็จะช่วยบำรุงจากภายนอกด้วย
ครับ
ใช้หลังอาบน้ำได้ตลอดเลย เวลาอาบน้ำเนี่ยคือฟอกได้ตลอด
ครับ
อยาก
เลย
อ๋ออา
ได้แล้วอะติดต่อมายังไงดีฮะ
ตอนนี้ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะพลูคาว 1688 add มาแล้วก็แจ้งแอดมินด้วยนะคะ ว่าจองสิทธิ์โปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นแบบไหนสามารถแจ้งได้เลยค่ะ หรือว่าจะโทรหาเราก็ได้นะคะ 061-985-3553 ค่ะ ตลอดไปจนถึงสแกน QR code ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ แต่ต้องรีบตัดสินใจกันหน่อย เพราะว่าโปรโมชั่นเรามีเพียงแค่ 100 สายแรกเท่านั้นค่ะ
นี่
ส่งชื่อจองสิทธิ์กันได้เลยนะคะ อยากจะได้เป็นโปรแบบ 1 แถม 1 หรือว่า 2 แถม 2 3 แถม 3 แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้เปิดใจดูจริงๆนะคะ ราคาคือดีมากๆและคุ้มจริงๆค่ะ
นี
นะฮะคุณผู้ชมก็รีบทักมาเลยนะ
่แล้ววิธีการใช้ฮะบอก เราพูดถึงวิธีการใช้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะเพราะว่ายอดขายเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าสูงมากๆอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษจริงๆวิธีกินหรือว่าวิธีใช้ใช้ยังไงบ้างฮะ
ได้เลยค่ะ ใช่ ง่ายมากเลยค่ะ ของเราเนี่ยก็คือทานวันละ 1 เม็ดก็ได้นะคะแต่ตัวแคทเองเนี่ยทานวันละ
ครับ
2 เม็ดนะคะ คือมันจะช่วยให้เห็นผลไวขึ้น แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะคะ 1 กระปุกเนี่ยก็จะมีทั้งหมด
ครับ
30 เม็ดด้วยกันเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้คือทานง่ายนะคะ
อืม ครับ
ย้ำโปรสักทีนะฮะ
โปรโมชั่นของเราตอนนี้
ครับ
1 กระปุกนะคะ 30 เม็ดถ้าทานวันละ 1 เม็ดก็อยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะคุ้มมาก
ครับ
ซื้อ 1 แถม 1 ในราคา 390 บาทนะคะ หรือว่าถ้าสนใจแบบซื้อกระปุกแถม 2 กระปุกก็ได้ในราคาเซ็ตละ 690 บาท คุ้มที่สุดก็คือการซื้อแบบ 3 กระปุกนะคะ จะได้รับฟรีอีก 3 กระปุก แล้วก็ยังได้รับสบู่พลูคาวด้วยอีก 1 ก้อนค่ะ ในราคาเซ็ตละ 990 บาท แอดไลน์เข้ามาจองสิทธิ์แจ้งชื่อเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเพียงแค่ 100 ท่านแรกเท่านั้นที่จะได้รับสิทธิ์นี้ ใครที่บอกว่าทานอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งไม่ควรพลาดค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นวันนี้คือคุ้มจริงๆนะคะ คุ้มมากๆ ก็สามารถสั่งมาได้เลยค่ะ
อ่ะ
เบอร์โทรของเรานะคะ
ย้ำเบอร์กันอีกครั้งนึงฮะ
061-985-3553 โทรเข้ามากันได้เลยค่ะ
นะฮะหรือว่าไลน์มาก็ได้นะครับแล้วก็สแกน QR code ก็ได้เช่นกันนะฮะเพราะว่า100สิทธิ์เนี่ย มัน
หมดไวมาก
หมดไวมากนะครับนะฮะใครที่ใช้อยู่แล้วหรือว่าอยากจะทดลองใช้นะครับผมอย่างที่คุณแคทบอกว่าอยากให้ลองเปิดใจใช้ดูเพราะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสมุนไพรไทยด้วยนะครับ
ขายมา2 ปีแล้วขายไปกี่กระปุกแล้วฮะเนี่ย
โห2 ปีที่ผ่านมาประมาณแสนกว่ากระปุก
โอ้โ
โอ้โห
แล้วค่ะ
ห
ค่ะ รีวิวคือถล่ม
สุดยอด
โอ้
ทลายมากๆ
โอ้โห
สุดยอดมากๆคุณผู้ชมอย่ารอช้านะผมบอกให้นะว่าโปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้จัดบ่อยๆนะฮะ
ครับ เออ
นี่เฉพาะรายการ ZAAB TODAY ของเรานะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นะฮะรีบๆโทรเลยนะ
1 แถม1 2แถม2 3แถม3บวกสบู่อีก1ก้อน
ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นดีแบบนี้คือคุ้มแน่นอน แล้วนอกจากนี้คือสารสกัดของเราเน้นเป็นสมุนไพรไทยนะคะ มาจากพลูคาวค่ะ ทุกท่านสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่าพลูคาวเนี่ยช่วยเรื่องอะไร อันนี้จะเป็นสมุนไพรของไทยที่ดังมากๆเลยนะคะ มีงานวิจัยรองรับทั่วโลกเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ก็ยังมีสารสกัดจากพวกขมิ้นนะคะ กระชายขาวค่ะ ใบบัวบก กลุ่มวิตามินอย่างซิงค์ด้วยนะคะ คือครบมากๆเลยค่ะ ท่านไหนที่บอกว่าช่วงนี้หน้าฝนละอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเจอมลภาวะต่างๆเนี่ยก็เปิดใจให้พลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดของเราได้เลยนะคะ ตอนนี้โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ทีมงานบอกว่าเหลือประมาณ 10 กว่าเซตเท่านั้นนะคะก็จะหมดโปรละ
ครับ
ตอนนี้เบอร์โทรของเรานะคะ 061-985-3553 ค่ะ หรือว่าจะเป็นแอดไลน์ก็ได้ @พลูคาว1688 นะคะ สแกน QR code หน้าจอก็จะสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ สแกนแล้วทักหาแอดมินด้วยนะคะ แจ้งชื่อเบอร์โทร แล้วก็ที่อยู่ให้ชัดเจนด้วยค่ะ แจ้งทีมงานเราด้วยนะคะ ว่าอยากจะได้เป็นแบบโปร 1 แถม 1 2 แถม 2 หรือว่า 3 แถม 3 แต่แนะนำค่ะว่า 3 แถม 3 จะคุ้มที่สุด
อ่า
เพราะว่าได้ของแถมเป็นสบู่ใช้ภายนอกได้อีกด้วย เรามีบริการจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลยนะคะ เก็บเงินปลายทางก็ฟรีอีกด้วยค่ะ คือคุ้มมากและก็สะดวกจ้ริงๆค่ะ
ว้าว โอ
ฝากพลูคาวพลัสตราพ่อทองชิดไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
โอเคคุณผู้ชมนะฮะสำหรับท่านที่บอกว่าเอ๊ะจะมีการเพิ่มสายไหม เสียใจฮะเวลาหมดครับ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวต้องเชิญมาคราวหน้าแล้วกัน
100 สาย 100 สิทธิ์นะฮะก็ต้องรอครั้งหน้านะครับผม
โทรเลยนะฮะ061ครับ985
ค่ะ
3553ขอบคุณคุณแคทมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแซ่บกันต่อครับ